ไม่อยากเสี่ยงโควิด สิบเก้า จากการสแกนลายนิ้วมือต่อๆกัน ทิ้งเครื่องสแกนลายนิ้วมือแล้วหันมาใช้ Bplus Check-in รับรองได้เวลาเข้าออกงานทั้งในและนอกสถานที่ สะอาดปลอดภัยแน่นอน พนักงานเลือกเช็คอินแบบลงเวลาที่สำนักงานเมื่อเข้างานที่ออฟฟิศ โดยสามารถเช็คอินเข้างานผ่านมือถือของพนักงานอย่างง่ายๆ ลืมเครื่องสแกนนิ้ว เครื่องตอกบัตร เครื่องบันทึกเวลาแบบต่างๆไปได้เลย กรณีทำงานนอกสถานที่ อบรมนอกสถานที่ ตรวจงาน ไซต์งาน หรือการทำหลายสถานที่ เลือกเช็คอินแบบลงเวลานอกสถานที่ และเซลฟี่เพื่อเป็นการยืนยัน ข้อมูลส่งถึงผู้อนุมัติ หัวหน้าอนุมัติทำงานนอกสถานที่ได้ง่ายๆ มีหลักฐานในการบันทึกเวลาโดยแจ้งเตือนผ่านข้อมูลพนักงานบันทึกเวลา หัวหน้างานตรวจสอบข้อมูลพนักงานได้ ข้อมูลปลอดภัยบนระบบคลาวด์ มีรายงานตรวจสอบพร้อมกับ Export ข้อมูลเป็น Excel หรือ Text File เพื่อนำไปใช้งานต่อ โดยรองรับกับโปรแกรมเงินเดือนทุกยี่ห้อที่นำเข้า Excel และ Text File ได้ พนักงานตรวจสอบการทำงานของตนเองผ่านมือถือ Bplus Check-in ตอบโจทย์การทำงานยุคใหม่ HR หมดความระแวงใจ ไร้กังวล พนักงานใช้งานสะดวกรวดเร็ว หากต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่บริษัท e-Business Plus จำกัด โทร ศูนย์ สอง แปด แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ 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 สอง สี่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ศูนย์ เก้า ไลน์ at sign Business Plus เอช อาร์ เอ็ม Business Plus จะนำเสนอสิ่งดีๆให้กับท่านต่อไป ขอบพระคุณค่ะ